เรามาสรุปกันดีกว่าโมมาเยอะแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ย หลังการขายเนี่ย ที่ดี เราควรที่จะต้องมันควรที่จะต้องเป็นยังไงอันนี้ ก็ถือว่าเราให้ความรู้ให้ข้อมูลกับลูกค้าที่กำลังหาข้อมูลที่กำลังตัดสินใจในเรื่องของ
ครับ ในเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยเพราะแต่ละคนใช้รถไม่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นเราจึงเป็นหมอสี
ที่หัวโตๆนะ ที่มีหัวโตๆ
ครับ
สีเขียวๆแดงๆแล้วแต่
ครับ <laughs> ใช่ครับอย่างนี้เราคือหมอสีนั่นแหละหมอสีก็คือเราคือผู้รู้ปัญหาและผู้รู้วิธีแก้ไขเราจึงจัดการปัญหาบริการหลังขายได้หมดทุกคันเลย
ทุกแทบทุกอย่าง
ใช่
ปัญหาที่มลภาวะที่เกิดขึ้นบนสีรถเราเนี่ยคือก็เราทำงานอยู่ตรงนี้ทุกวันทุกวัน
ใช่
กับประสบการณ์ที่สะสมมาเนี่ยก็ หลายปีอ่ะอย่างพี่ก็ 10 กว่าปีของผมก็
ครับ
5-6 ปีเข้ามาแล้ว
ครับ
ก็รู้ว่าปัญหานี้มันจะแก้ไขอย่างไรใช้งานแบบนี้จะเกิดปัญหาอย่างไรอะไรประมาณนี้
ใช่รถเกิดริ้วรอยแก้ไขอย่างไรเอาฟองน้ำอะไรมาขัดเอาขนแกะมาขัดหรือน้ำยาขัดแบบไหนเรารู้
ครับ มีลูกค้าบางท่านน่ะ เกิดปัญหาแล้วปุ๊บอย่างเช่นพวกละอองสีห
อืม
รือคราบไคลอย่างเงี้ยใช้ดินน้ำมันไปแก้ไขเองอย่างเงี้ยบางทีเกิดความเสียหายได้นะครับพี่ผมเคยเจอ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการที่รถเป็นละอองสีอ่ะเราก็ใช้ดินน้ำมันนั่นแหละไปขัดละอองสีแต่ถ้าเราทำด้วยขัด
ครับ
เราไม่มีความรู้อ่ะเราดูจาก
ทำไม่ถูกวิธี
เราดูจาก YouTube มาเราก็ทำเลยอ่ะ มันก็ถ้าทำแล้ว ดินน้ำมันอ่ะมันไม่ตกพื้นอ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็บางจุดเนี่ยการที่เอาดินน้ำมันไปลูบเนี่ยมันก็ทำไม่ได้มันเป็นริ้วรอย
ถ้าทำไม่ถูกวิธีก็อาจจะเกิดความเสียหายได้
รถเป็นริ้วรอยแล้วเมื่อไหร่ที่สมมติเอาดินน้ำมันมันตกพื้นไปแล้วมีเม็ดหินมาติดดินน้ำมันแล้วไปขัดละอองสีต่อสีรถคุณพังเลย
ครับ นี่ บันเทิงเลยนะ
มันขูดรถพัง
หนักกว่าเดิมอีก
ฉะนั้นเวลารถมีปัญหาอะไรเข้ามาหาเรา
เขามาหาไม่ต้องไม่ได้เสียตังค์อ่ะถ้าอยู่ในประกันอ่ะ
ใช่ครับ มาปรึกษาเรา
มาหารือกัน ไม่ใช่หารือแล้วสิหารือเนี่ยตอนทำแล้วอันนี้คือเอาเข้ามาให้ผมแก้เถอะซื้อแพ็กเกจไปแล้วก็ให้ผมได้ทำงานบ้าง
<laughs> ใช่ครับเรากล้าการันตีว่าถ้าคุณซื้อแพ็กเกจ1ปี3ปีหรือว่า5ปีรถคุณจะเอางามแบบวันแรกอยู่ตลอดเวลาเลย
มีใครกล้าการันตีแบบนี้ไหมร้านอื่นอ่ะ ไม่เห็นนะ
ไม่รู้
พีแคร์ก็การันตีนะครับ สวยเงางามตลอดระยะเวลาการรับประกัน
ผมไม่รู้หรอกว่าที่อื่นขายอย่างไรแต่ผมเนี่ยขายแบบนี้แหละ
ครับ
บอกแต่ข้อจำกัดข้อดีมีอยู่หน่อยนึง หลังการขายผมดูแลแบบนี้เอาหรือเปล่า ผมกล้าการันตีเอาหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะ
ครับ
บริการหลังการขายเนี่ยเมื่อไหร่ที่รถมีปัญหาเข้ามาหาเรา แต่ถ้าวันไหนเราปิด หรือยกตัวอย่างร้านนี้ปิดใช้บริการไปแล้ว
ไม่ปิดไม่ปิด ไม่ปิดดีกว่าเอาอย่างอื่นดีกว่า
เอาละ <laughs> โอเคสมมุติลูกค้าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
อย่าไปอยู่
ทำรถเชียงใหม่แต่ย้ายไปอยู่เชียงรายเรามีร้านสาขาที่เชียงราย จะย้ายไปอยู่กรุงเทพหรือไปอยู่รังสิตเราก็มีร้านพักพวกกันนั่นแหละสามารถ service ข้ามเขตได้และเป็นแค่แบรนด์อาร์เมอร์แบรนด์เดียว
ครับ
นะครับที่ไม่ว่าคุณจะติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเคลือบเซรามิกหรือว่าพ่นกันสนิมเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณย้ายข้ามจังหวัดเนี่ยคุณสามารถนำรถไป service ที่ อื่นได้เลย
ในสาขาอาร์เมอร์ในอาร์เมอร์
ใช่ครับ เข้าไปได้เลย
ครับ
ฉะนั้นก็ เรากล้าการันตีครับว่าเมื่อไหร่ที่คุณจ่ายเงินก้อนนี้มาแล้วสำหรับการดูแลรถ อยู่ในเครืออาร์เมอร์เนี่ยรถคุณสวยงามอยู่ตลอดเวลาอย่างแน่นอนครับ